สวัสดีครับ ผมนาย Piramat Jindawong รหัสนักศึกษา หกหกสองศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ นี่ก็คือการออกแบบอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างอากาศร้อนกับน้ำเย็นครับ โดยเป็นการออกแบบให้อากาศไหลผ่านทางด้านบนทางนี้นะครับ แล้วก็ไหลแบบซิกแซกครับ โดยหล่อเย็นกับน้ำในท่อครับ ที่เป็นทองแดงครับ ด้านในครับ นี่ครับภายใน นี่ก็คือลักษณะอากาศที่ไหลครับ ประมาณนี้ครับ โดย เนี่ย นี่ครับ อากาศเข้าทางฝั่งนี้ครับ โดยอุณหภูมิของอากาศอยู่ที่ สามร้อย องศาครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่อากาศออกครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งที่น้ำเข้าครับ โดย น้ำเข้าที่ น้ำเข้าที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาครับ ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้ก็คือความดันของ ความดันของอากาศเข้าครับ อันนี้คือฝั่งของอุณหภูมิเข้าครับ อุณหภูมิของอากาศด้านเข้าครับ นี่ก็คือ ฝั่งนี้ อุณหภูมิ เอ่อ ความดันของน้ำที่เข้าครับ ส่วนนี้ก็คือ นี่ก็คือ ความดันของอากาศที่ออกครับ อุณหภูมิของอากาศที่ออกครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ความดันของน้ำที่ออกครับ อุณหภูมิของน้ำที่ออกครับ นี่ก็คือสมการ แอล เอ็ม ที ดี นะครับ อุณหภูมิ อุณหภูมิของอากาศเข้าครับ ลบด้วยน้ำ อุณหภูมิของน้ำออกครับ แล้วก็ลบด้วย เอ่อ อุณ อุณหภูมิของอากาศออกครับ แล้วก็ลบด้วยอุณหภูมิของน้ำเข้าครับ หารด้วยลอน แล้วก็อุณหภูมิของอากาศเข้าครับ ลบด้วยอุณหภูมิของน้ำ อุณหภูมิของน้ำออกครับ แล้วก็ส่วนด้วย T ของอุณ อุณหภูมิของอากาศออก ลบด้วยอุณหภูมิของน้ำเข้าครับ แล้วก็ผลของการผลของการ flow simulation นะครับ นี่ครับ เออใช้เซลล์ไปทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ Fluid Cell หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครับ Solid Solid Cell หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ครับ ใช้ mesh ไประดับในความละเอียดระดับสองนะครับ เลยใช้เวลาไปที่ประมาณหนึ่งนาทีครับ แล้วก็ค่า M ค่า แอล เอ็ม ที ดี ที่ได้นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่องศาครับ ขอบคุณครับ